สวัสดีค่ะ นี่เป็นผลงานสักขอบตาไซส์ใหญ่พิเศษของที่ร้านนะคะ อันนี้ใหญ่แล้วนะ เพราะว่าขนาดนี้ก็คือตรงรอยตรงขอบเป๊ะหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่มีเลยแน่นอนสักกับช่างเจี๊ยบนะคะ หรือจะเป็นงานแก้จากที่อื่น สมมุติว่าสักเลยมานะคะ มีปัญหาเลยมาหรือไม่สวย ไม่เข้าขอบนะคะ สามารถติดต่อช่างเจี๊ยบได้นะ มีงานแก้แก้ได้ แล้วก็ทำใหม่ให้สวยเลยภายในครั้งเดียวนะคะ เสร็จจบไม่ต้องมาทำซ้ำ สีของเราติดแน่นอน วันนี้ลูกค้ามาสักไซส์ใหญ่เลยนะคะ แล้วเพราะว่าเหมาะกับใบหน้าลูกค้ามาก วันนี้สักเป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บเท่าไหร่
เนาะ พอทนได้นะคะ
ทนได้ครับ
ลูกค้าก็นิ่ง ตานิ่งมากเลยค่ะ สักง่ายแล้วก็เสร็จไว คนที่นิ่งมากๆก็จะใส่สีได้เยอะกว่าคนที่บางคนนิ่งน้อย แล้วก็ใส่สีได้น้อยก็อาจจะมีปัญหา <laughs> สีติดไม่ครบนะคะ แต่ว่าช่างเจี๊ยบก็จะแจ้ง แจ้งทุกคนที่ไม่ ไม่สามารถใส่สีได้หลายๆครั้งอะค่ะ จะไม่ จะสักไม่ติดครบอะไรเงี้ยค่ะ จะมีบ้างแต่น้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่สักทุกคนไม่ ไม่มีปัญหากลับมาซ้ำนะคะ ก็คือติดครั้งเดียวแน่นอน สวยแน่นอนนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ